มา เพาะเชื้อนะครับนะก็คือมาหยอดเชื้อเห็ดระโงกในต้นกล้ายางนาที่เตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็หมักไว้ในถังนะครับ ได้ประมาณครบ7 วันพอดีนะครับ นี่ครับเชื้อเห็ดระโงกครับนะ สีเหลืองนะครับ ถ้าน้ำดำนี่หมายว่าเชื้อเขาไม่เดินเสียแล้วนะครับ ผมยังกินน้ำตาลอยู่นะครับนะกากน้ำตาลนะครับแล้วก็จะมาหยอดนะครับ อันนี้ต้นกล้ายางนาที่เตรียมไว้นะครับนะ ที่เขาแบ่งให้นะครับในวันนี้ก็ไปซื้อมา ต้นละ5 บาทนะครับ ยังไม่ถึงปีนะต้นสวยๆนะครับ นี่ก็หยอดใส่ไปนะครับเพื่อให้ เชื้อเห็ดระโงกฝังตัวอยู่ใน รากของต้นยางนานะครับ ต้นกระบาดนะครับ ต้นตะเคียนนะครับ ก็มาติดตามอีกครั้งหนึ่งว่าเชื้อเขาจะ มีเห็ดขึ้นหรือเปล่านะครับนะแต่ปีหน้านี้ไร่ประณิตาก็จะเพาะต้นกล้ายางนาด้วยไม้ป่าด้วยนะถ้าใดสนใจก็ ทักมาที่เพจไร่ประณิตาด้วยนะครับ ก็จะอัพขึ้นเพจนะทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนต้นพันธุ์จากไร่ประณิตานะครับ เบอร์โทร0ก็089-841-9155นะครับ ก็ทักมาได้เลยนะครับ อันนี้ต้นกล้ายางนาก็สนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ